เมืองหลวงอันดับสองคุณไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะล่าสุดมงลงหนักเลยนะคะ รอบนี้เมืองหลวงอันดับหนึ่งของประเทศสวีเดนค่ะ ก็คือ Stockholm นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ มีตำรวจนะคะตำรวจหน่วยพิเศษ พร้อมอาวุธครบมือค่ะ ไม่ว่าจะโดรนนะคะ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์นะคะ ที่ลอยอยู่บนอากาศรอดักจับนะคนที่จะหนีนะคะ เข้าทลายบุกบ่อนการพนันแบบผิดกฎหมายนะคะ ใจกลางเมือง Stockholm เขตเซอร์เดมานค่ะ ซึ่งในนั้นระหว่างปฏิบัติการนะคะ ถ้านิวจำไม่ผิดเนี่ยจะมีคนอยู่ในนั้นประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง คนค่ะ แต่ว่าในนั้นนะคะถูกจับอยู่ ห้า คนถูกตั้งข้อหานะคะ มีความเกี่ยวข้องกับการเปิดบ่อนนี้นะคะ ในระหว่างปฏิบัติการนี้นะคะ อีกสองคนที่อยู่สเปนก็ถูกจับนะคะ ถูกตำรวจทางสเปนจับจากหมายจับของทางประเทศสวีเดนได้มีการประสานงานไปค่ะ ก็รวมเป็นทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ ผู้ต้องสงสัยที่ทำการเปิดบ่อนแบบผิดกฎหมายนี้นะคะ แล้วเขายังมีการตรวจสอบนะคะว่า เจ็ด คนนี้นะคะ มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับกลุ่มอาชญากรรมของจังหวัดเซอร์เดเทรียค่ะโหเยอะนะคะ แล้วได้มีการตรวจสอบเส้นทางการหมุนเวียนของเงินนะคะ ภายในบ่อนนี้นะคะ ว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านโครนภายในหนึ่งเดือนนะคะ และระหว่างปฏิบัติการนี้ก็มีเงินหมุนเวียนประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านโครนค่ะ เป็นที่ประเมินนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ข่าวนี้เนี่ยมีการเผยแพร่คลิปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ตอนแรกนิวไม่แน่ใจเพราะว่ามันไม่ค่อยบ่อยที่เราจะเห็นตำรวจเหมือนคอมมานโดบ้านเราเนาะ คือปิดหมดแล้วก็อาวุธครบมือเนาะ มีการเผยแพร่คลิปความยาวประมาณ เก้า วิ นิวคิดว่าคนในบ่อนนะคะ มีแอบถ่าย เพราะว่าในภาพนั้นมีตำรวจเดินมาปัดกล้องค่ะ แล้วมีการวิจารณ์ว่าไม่สมควรที่จะเผยแพร่นะคะ แต่ใดๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ทาง เอส วี หนังสือพิมพ์ svt นะคะ ได้นำมาเสนอ แต่นิวไม่กล้านำมาเผยแพร่ เพราะนิวมองว่ามันเป็นลิขสิทธิ์แล้วก็เป็นส่วนบุคคล แล้วนิวก็ไม่อยากให้ตำรวจนะคะ มีการเผยแพร่ของเขาเนาะ เหมือน save ในตัวเขาไปด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะปิดหน้าทั้งหมดเนาะ ใดๆเลยนะคะ นิวก็อยากจะมาแบ่งปันค่ะว่าเมืองหลวงอันดับสองที่โกเทนเบิร์กนะคะ ไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าเมืองหลวงอันดับหนึ่งนะคะ หนักกว่านะคะ เพราะว่าตำรวจหน่วยพิเศษพร้อมอาวุธครบมือลงทลายบ่อนนะคะ อย่างที่เยอะเออกักเทนเบิร์กเนี่ยเพียงแค่เข้าตรวจสอบร้านจำนำร้านทองร้านแบบว่าแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ แต่นี่คือบ่อน แล้วนิวคิดว่าเขาจะมีการปฏิบัติกวาดล้างมากขึ้นค่ะ ข่าวนี้ออกเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ เป็นเดือนปลายปีสุดท้ายแห่งการกวาดล้างจริงๆของประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็จะมีการปราบกวาดล้างเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่แค่เงินสวัสดิการที่มีการลักไก่กันนะคะ เขากวาดล้างทุกรูปแบบที่มีการเข้าข่ายในเรื่องของการฟอกเงินดำ แล้วมีการเอาเปรียบที่ในเรื่องของการเงินเอาเปรียบประเทศเขานะคะ เขากวาดล้างจริงจังมากๆค่ะ โอเคนะคะ